น้ำใจไมตรีที่ดีต่อลูกค้าและผู้ร่วมงาน และการใช้อารมณ์ในการทำงาน นายจ้างอาจนำมาพิจารณาถึงประสิทธิภาพและความเหมาะสมในการทำงาน หากขาดสิ่งเหล่านี้ คุณอาจถูกเลิกจ้างได้เช่นกัน คดีนี้เกิดขึ้นณบริษัทแห่งหนึ่ง ลูกจ้างทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการขาย ต่อมานายจ้างเลิกจ้าง เพราะมีพฤติกรรมขาดน้ำใจ มิตรไมตรีที่ดีต่อลูกค้า และผู้ร่วมงาน ลูกจ้างใช้อารมณ์ในการทำงาน โดยไม่สามารถปฏิบัติงานเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ จนเป็นเหตุให้นายจ้างต้องย้ายลูกจ้างคนดังกล่าว ให้ไปทำงานอยู่ตามโครงการต่างๆทุกปี คดีขึ้นสู่ศาล ลูกจ้างร้องต่อศาลว่าการเลิกจ้างของนายจ้างด้วยเหตุผลว่ามีพฤติกรรมขาดน้ำใจ มิตรไมตรีที่ดีต่อลูกค้าและผู้ร่วมงาน เป็นการเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
คดีนี้ศาลท่านเห็นว่าการที่ลูกจ้างเป็นผู้มีพฤติกรรมมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ย่อมมีผลกระทบต่อการบริหารจัดการของนายจ้าง และการที่ลูกจ้างมักมีปัญหากับลูกค้า ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายแก่นายจ้าง จึงเป็นกรณีที่มีเหตุผลพอสมควร การที่นายจ้างเลิกจ้างลูกจ้าง จึงไม่ใช่การเลิกจ้างที่ไม่เป็นธรรม
อารมณ์คือส่วนหนึ่งของจิตใจที่มีผลต่อการทำงาน น้ำใจก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ควรมีกับเพื่อนร่วมงานและผู้ใกล้ชิด ดังนั้นต้องรู้จักบริหารจัดการสองส่วนนี้ให้ดี มิฉะนั้นเราอาจจะเจอเรื่องที่เหนือความคาดหมาย จนต้องกลายเป็นคนตกงาน ติดตามรายการเรื่องจริงผ่านคดีตอนต่อไปได้ทางช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีค่ะ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน